นี่ที่ตีเนี่ยผมเห็นเนี่ยนี่คนถ้ารุ่นเก่านะหัวเนี่ยพอถือว่าใกล้ต้นไปไหม
ก็ประมาณเนี้ยใช้ได้
แบบนี้หมด โอ้ทางเนี้ยไอ้ที่ตีบอกว่าให้ใส่ปุ๋ยนอกทรงเนี่ยน้ำไม่ถึงแน่
อันนี้ถึง
นี่นะ
แรงเหวี่ยงมันถึง
ปกติมันก็จะได้ประมาณนี้เลย ว่าเราอยากใส่แบบที่ตีว่าหลักการมันก็ถูกต้องว่ารากจริงมันออกอยู่
ใช่ใช่
เลอะ ทรงขึ้นไปไม่ใช่คำว่าในทรงเข้าไปในทรงขึ้นไปนะ
อ่า
แล้วถ้าน้ำอยู่แบบโน้นนะทั่วๆไปเราก็ห่วงว่า
อืมอ่า
ไม่ถึงถ้าจะให้ถึงเราต้องให้น้ำตามให้ปุ๋ยตามน้ำ
อ่า
ตำแหน่งน้ำอยู่ตรงไหนให้ปุ๋ยตรงนั้นแต่เราอยากจะใส่ปุ๋ยแบบเนี้ยมันก็จะไม่ค่อยดีถ้าไม่ได้ขยับน้ำมาเนาะ
อ่า
ก็อยากทำอยู่ แต่ที่สวนผมทำระยะออกมาจากต้นเนี่ยอย่างน้อย2 เมตรหมดแล้ว
อ่า
เพื่อไปนู่นแต่ว่าก็ปัญหาเราเกิดอีกว่าตอนที่เราจะคุมน้ำในทรงพุ่มน้ำเราออกข้างนู้นอีกอ่ะก็ต้องไป
คุมได้
เอาหัวเข้าไปในนี่
ไม่จำเป็น
ทำไงเนี่ย
ก็ให้มันเหวี่ยงอยู่เงี้ย
เปิดเบาๆ
มันก็เหวี่ยงมันคือไม่ถึงโคนต้นอ่ะ
เละ ไม่ถึงคนต้นแล้วก็ไม่ให้ออกนอกด้วย
อ่า
เอาเปิดให้มันเยอะขึ้นให้มันน้อยลง
ใช่
โอเคเดี๋ยวได้วิธีนี้ใจก็คิดว่าจะต้องถอดหัวเอาหัวงูเห่าวิ่งเข้าต้น
อ่า อ่า
แล้วเวลาเสร็จแล้วก็ปล่อยอย่างนั้นมันเหนื่อยมันวุ่นวายไง
ไม่ต้อง เดี๋ยวไว้ดูส่วนแม่หญิงอะไกล อยู่ระดับเนี้ย คือหัวจะอยู่ห่างจากต้นประมาณเมตรกว่า
ผม2 เมตรเลยผมวัดจากต้นของผมเองนะ2
อ่า
เมตรทุกต้นเลย
อ่า
ผมระยะท่อ4 เมตรน่ะหัวท้ายแล้วก็ออก
อ่า อ่า
ประมาณแต่ก็เกิดจากการแก้ไขนี่แหละแต่ว่า ไม่ได้ตั้งใจปลูกถึง
เนี่ย ทุเรียนจะออกดอกแบบเนี้ย คือเป็นหลักของธรรมชาติของทุเรียน คือบางทีเราไม่รู้ว่าใบไหนพร้อมไม่พร้อมนะ
ครับ
บางครั้งมันไม่ได้ออกพร้อมกันทีเดียวอะใบอะ
ครับใช่ใช่
เราแต่เราพอเรามาเจอปัญหาตัวเนี้ยปุ๊บ อยากให้ชาวสวนรู้ว่าจะแก้ยังไง เนี่ยปัญหามัน คือ คนทำสวนเก่งอ่ะ
ครับ
คือการเรียนรู้ปัญหา ไม่ใช่ไปถามคนนั้นคนนี้อันเนี้ย
อืม
แสดงว่าเราไม่รู้แล้ว
อืมครับ
ใช่เราต้องรู้นะเรื่องพวกเนี้ย พอมันออกดอกแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราดูต้นอื่นเป็นแบบนี้ไหมถ้าไม่เป็นนี้ น้ำเราไม่สามารถขึ้นได้เลยนะ
อืม
คือเนี่ยคือสภาพเนี้ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ย 80% ของแปลงขึ้นน้ำได้เลย2 วันเว้น2 วันลด เว้น2 วันลดได้เลยแต่ถ้าเป็นสภาพเนี้ย เราดึงไปอาทิตย์หนึ่งลดได้ เราจะชะลอพวกนู้นนะชะลอพวกที่แตกใบนะ
อ่าครับ
คือร่อนนู้นมันมากไง
อืม
แล้วถ้าเราไปกระแทกน้ำต้นนี้นะไอ้ต้นนู้นไม่ได้ดอกแล้วทีเนี้ยมันจะเสียฟรีปีเลย
อืม
คือได้ดอกก็จะเป็นรุ่นแบบกระเด็นกระดอนไปอ่ะ แล้วไอ้นี่ก็จะเป็นรุ่นใหญ่นู่นก็จะเป็นรุ่นไหนเหลนไปนู่นนะ แล้วจะลดน้ำยากอะทีเนี้ย
อืม
มันไม่ไล่รุ่นไง ครับ ดีเลย แต่อย่าไปกระแทกน้ำหนักนะ เอาแบบที่ผมว่าถ้าใบมันขยับได้ดอกมันจะฝ่อเลยนะ
แบบนี้มองเหมือนได้ใบกี่ใบฮะใบหนึ่งละ หรือสองใบไปแล้ว
ของเซโนได้กี่ใบ3เลยนะโอ้3เลยคุ้มเลย
เนี่ยนี่เม็ดที่สี่
โอ้ยเนี่ยดีเลยเนี่ยแสดงว่าน้ำเลี้ยงมันดีจัดเลย แล้วกระดุมสัญชาตญาณอย่างนี้ กระดุมกับหมอนไม่เหมือนกันใช่ปะ
ไม่เหมือนนะ
กระดุมนี่มีใบก็มีดอกได้ อ๋องั้นส
ก็เนี่ยมันก็ออกมาหมดเป็นัไข่มาหมดแล้วเนี่ย
ญชาตญาณกระดุมไม่เหมือนหมอน ไม่เหมือนหมอน
ชุดกระจุกนั่นไม่สนใจเดี๋ยวมายืดเอาชุดหลังนี่
ใช่
แต่เดี๋ยวเวลาถ้ามันมาดีแล้วเวลาอาบน้ำแล้วดอกมันจะพึบทีเดียวใช่ไหมตอนนี้เหมือนประคองรอกันก่อนใช่ไหม
เนี่ยออก ใช่ใช่ มันเหมือน
อันนี้ผมลดหลังที่ตีก็บอกลดไปชั่วโมงนึงล็อกชั่วโมงเลยแล้วก็หยุด 7 วัน
อ่า อ่าใช่ใช่
อันนี้ลดไป4 วันแล้วครับ
มาดีน่าดูช่างน้อย รุ่นนี้นี่ได้ราคาเนี่ยกระดุมรุ่นเนี้ย
แล้วเราประเมินไงฮะเอาดอกจากนี่เข้าไอ้ข้างนอกมันทิ้งหมดหรือไงหรือพันนี้ไม่เป็นไร
200 ฟานเนี่ย เดี๋ยวเราไว้ช่วงเนี้ยเราไว้ช่วงนี้ เราไว้ช่วงเนี้ย ช่วงนี้เราก็ลิทิ้งให้หมดเลยเนี่ยช่วงใบทางเนี้ย เราลิออกหมด
ถ้าเราไม่เอาออก
เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงกินลม
มันจะไปติดตรงนู้นแทนตรงนี้ใช่ไหม
ช่วงเนี้ย แล้วปีนี้มันออกโคนเห็นป่าวะทุเรียนอะปีแล้วมันออกไหนอะ
ปีแล้วมีแต่ปลาย
เนี่ยดูปีนี้เข้าโคนเนี่ยว่า
ปีนี้ลงโคนหมด
ปีนี้เขาบอกทุเรียนจะดก
ฝนมันมาเยอะช่วงปลายไง
ผมนะผม ทุเรียนจะดกอากาศ
ก็ผมไปดูสวนไหนอะมันก็ออกมาที่โคนอะ
ผ่านมันพลิกไป2 ปีแล้ว
สวนแม่หญิงก็มาโคน
อย่างเงี้ยมาเต็มหมดแล้วเนี่ย
นะใช่
ดอกข้างนั้นเนี่ย
นั่นแหละ
ดอกข้างนั้นที่ขึ้นมาเนี่ยดอกอันเนี่ย
แต่พวกแดงๆฝ่อแล้วฝ่อเลยใช่ไหม
ไม่
ไม่พอ
ฝ่อไหมเดี๋ยวกลับมาใหม่
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันกลับมา เดี๋ยวมันก็มีดอกซ่อนอยู่ในนั้นแหละ
สามารถซ้อนออกมาอีก
นี่เริ่มมาเกือบ
ซ้อน
ทีนึง
ทั้งหมดแล้วเนาะ
ออกมาใช่
หมดแล้วครับหมดทุกกิ่งเนี่ยหมดแทบทุกกิ่งอ่ะ
ทีนี้อย่างนี้ทำไงต่อ เรื่องทางใบใช้อะไรยังไง
ทางใบเราก็ใช้แคลเซียมโบรอน
ยังเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม
กับตัว
ตัวนี้
คุมไรแดงนั่นแหละ
ไอ้นี่ต้องฉีด ตัว40 88ไหม
88 ต้อง
ฉีดเฉพาะข้างใน
เป็นได้อย่างเดียวนะ
ใช่ฉีดข้างในแคลเซียมโบรอน48
ฉีด
ถ้าฉีดข้างนอกเป็นไงฮะ
แล้วก็สังกะสี
อ่า
ชุดแล้วเราได้สังกะสีก็ AG ไปถูกปะ
ใช้ไอ้ตัวนั้นอะไร
AG ก็สังกะสีนั่นแหละชุดแล้วใส่ AG ไปด้วยสังกะสีไปด้วย เนี่ยข้างในใช่
อย่างที่ รุ่นถามว่า
ถ้าฉีดข้างนอกเป็นไงฮะสิ้นเปลืองเฉยๆหรือว่าไม่ดีเท่าที่ควรคุมไม่ได้
ฉีดข้างในมันฉีดน้อยกว่าข้างนอก
ข้างนอกเปลืองเฉยๆใช่ไหม
อย่างส่วนแม่หญิงอะฉีดข้างใน 9,000 ถ้าฉีดข้างนอก 16,000 อ่ะ
คือข้างในเนี่ยเราฉีดเหมือนประมาณใต้ทรงพุ่มครึ่งต้น
ฉีดแค่กิ่ง ฉีดแค่กิ่ง
หรือตั้งใจฉีดกิ่งเป็นหลักแล้วที่เหลือละอองโดนตรงไหนก็ช่างมัน
ใช่นั่นแหละ
ตั้งใจ
ตั้งใจฉีดเก่งเป็นหลัก
ตั้งมันคือล้อมันใจว่าลูดกิ่งอย่างเดียวลูดกิ่งเป็นหลัก
ละอองมันฟุ้งโดนอยู่แล้ว
โดนก็เรื่องของมา
ปรับฟุ้งเลยครับ
ใช่นะเปิดให้ฟุ้งเลย
คือไม่อะ ไอ้ทีมันใช้ปืนสั้นนะ
ปืนสั้นมันฟุ้งดี
แล้วมันปืนเนี่ยจะมีหัวไอ้หัวฉีดปืนอย่างเงี้ยตีอะ
หัวบีบ หัวบีบ
อ่า
เราจะเร่งถ้าสูงแล้วก็เปิดแหลม
อ่า
ถ้า
อืม
ใช่
ต่ำเราก็เปิดฟุ้ง
อ่าใช่
อืม
ไอ้ตัวอย่างนั้น
เปิดฟุ้งเลยเพราะจะไปเปิดแหลม
ปืนง่ายกว่า
ต้นแค่นี้เปิดแหลมแม่เราเดี๋ยวดอก
เปิดฟุ้งอะดีเพราะว่า เราต้องการให้มันออกข้างล่าง
อ่า
คือข้างบนน่ะมันออกง่ายทุเรียนอ่ะธรรมชาติของเขาอ่ะ
อ่า
ไม่ฉีดมันก็ออกข้างบนอ่ะ แต่ข้างล่างอ่ะมันไม่ค่อยออก เออส่วนใหญ่ข้างล่างมันไม่ค่อยออก ต้นโน้นดีไหม
ดุมตรงนี้อ่ะ
ต้องดูให้หลายต้น โอ้ต้นนี้ก็มาดีอะเนี่ย
ตาเขา
เออมาเต็มเลย เจอของดีเข้าไปอะยิ้มเลยนะ เออ
อ๋อข้างบนนู้นก็มาแล้ว
ใช่มาใช่สงสัยพี่อรุณมาเนี่ยเลยออกใหญ่เลย
อืม
คนไซโยกมาทีเดียว
เออ
เออ
มาปีละต้น
ชอชอ
แปลงนู้นปีละต้น
ผมมาดู
ปกติโซนนี้เขามากันเดือนไหนฮะ
ทุกงานทุเรียนผมไล่ได้ล้าน
เดือนหน้าหรือเดือนนี้กันปกติ
ปกติเรามาเดือนนี้ไหม
ได้เดินหมดเลย
ปกติดอกมาเดือนนี้หรือเดือนหน้าฮะ
ปกติดอกเรามาเดือนนี้ปะปกติอ่ะ
ปกติก็มาปีแล้วก็มาเดือนนี้นะครับ
อ่า
อ่า
แต่ว่ามันไม่เต็มแบบนี้
อ่า
อ๋อ
มาน้อย
นี่ดูเสมอกว่า
เนี่ยอันนี้ก็เยอะ
แบบนี้ใบเงาดีมาก
นี่ อืม เนี่ยข้อดีของแอปซ่า
ใบเงาใบดำ
มันทำให้ใบเราสะอาดปุ๊บมันสังเคราะห์แสงดี
อ่า
ปรุงอาหารเก่ง ใช่
มา
เหมือนฝุ่นไปจับที่โซลาร์เซลล์อ่ะพอไม่มีอะไรจับทีนี้มันจะกรองอาหารเก่ง
อืม
เออเราได้พวกแอลกอฮอล์พวกนั้นเนี่ย
พี่ติไอ้แบบนี้
ใบหมดอายุขึ้นตกกะ
เป็นไงหมดอายุ
เหมือนผิวเราอ่ะ
รอถ่ายใบทิ้งนะ
มันอาหารมันเยอะมันยังอยู่ได้
อ่า
เดี๋ยวมันถ่ายทิ้ง
อ่า
เกิดจากใบในถ่ายใบทิ้ง
เขาเรียกตกกะ ใบมันเหมือนมันหมดอายุอ่ะคือแต่อาหารมันยังเยอะอยู่ ยังดึงมาใช้ได้
เวียนทุกวันเหรอเวียนดูอย่างเดียวมันขยับไหมขยับไหมเปลี่ยนแปลงไหม
<laughs> เดี๋ยววันนี้เราชื่นใจเลยใช่ไหม
ทำอะไรมันต้องเหมือนทุเรียนมันต้องลุ้นทุเรียนอย่างเดียวว่าตอนนี้มันจะไปลุ้นอะไรอ่ะ
อ่า อ่า เออ
เกษตรไทย
อย่างเงี้ยเริ่มมา
ที่จะไปลุ้นมันสำปะหลัง
อืม
เรียนไปลุ้นกล้วยไม่ได้อะ
อ่า
จากนี้จนกว่าจะออกนี้อีกกี่วันนะจากนี้
ออกเรื่อยๆครับทุกวันแล้วก็พัฒนา
ทุกวันก็อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นอย่างเงี้ยนะ
อ่า
ตั้งแต่คืนแล้วหนาวคืนแล้วนั่งกินเหล้าบนเนินในลมหนาว
บวมขึ้นบวม
เออ
เออแต่อาการมันลมหนาวโยก
คืนน้ำมา
มาแล้วลมมา
คืนน้ำเย็น
ลมมาแบบนี้
เนี่ยตอนนี้มีก็ไว้นะแต่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยทั้งดิน
ครับ
เนี่ยถ้าเป็นสภาพเนี้ย
อ๋อไอ้ตอนนี้อาการป่วยๆหน่อยนะ
ปุ๋ยทั้งดินไม่ต้องใส่เลยคือเขาเลี้ยงได้เท่าไหร่
ก็ตั้งแต่มองที่ใส่ของอยู่ใส่ทั้งหมดไม่ใส่แล้ว
ทุเรียนป่วยไปใส่ปุ๋ยตายเลยเราไม่รู้อ่ะ
ไอ้ต้นที่ป่วยอ่ะไม่ต้องไปใส่
แต่ที่เราไม่รู้ว่าทุเรียนป่วยห้ามใส่ปุ๋ยทุเรียนป่วยต้องใส่ปุ๋ยเลย
คือ เราต้องใช้ประสบการณ์อ่ะ เราปุ๋ยมันมีทางฉีดเดี๋ยวนี้มันทันสมัย
อันนี้ถ้าเราขีบยอดเราจะออกดีกว่านะใช่ไหม
ก็มันเยอะมันแล้วมีปัญญาหรอก
ขีบทิ้ง พูดถึงนะถ้าทำได้ถ้าแต่ส่วนมากทำไม่ได้ถ้าทำได้มันจะฟื้นไวกว่านะ
อ่า อ่า อ่า
ได้ดี
ผมก็
คนมีน้อยต้นเนี่ยขีบเอา
ใช่
ถ้าดีสุดก็คือไนโตรเจน30 0นะเก่งเลย
ฟื้นไหวนะกระตุ้น
1 ลิตรถึง2 ลิตรต่อ1,000 ลิตรอะ
ครับ
คือ
นะตัวนี้นะ
ถ้าใจถึงก็3 ลิตรนะ
อืม
เออใช่ใช่
ตัวนี้นะ
แต่ไม่ต้องห่วงว่าใช้เยอะแค่ไหนไม่เป็นพิษไม่ส่วนมากจะแค่เปลืองเท่านั้นเอง
ไม่ เราฉีดให้มันกระตุกออกมาเราก็พอนั่นเราก็จะเดินไปที่ฟอสฟอรัส48เราเร่งให้ยาวแล้วเราก็ให้กว้าง เนี่ย ถ้าจะเอาลูกนะแขนงห้ามตัดทิ้งเลยต้นเนี้ยเอาไว้ให้หมด
เขาพักปี
ไม่มันมีลูกได้แต่เราไม่ต้องไปใส่ทางดิน แต่เราต้องเลี้ยงแขนงแขนงก็คือตัวดึงอาหารเข้าต้นนะ
ไว้ได้เต็มที่เท่าไหร่เนี่ยต้น
เพราะว่าใบเราน้อยเราต้องเลี้ยงแขนงให้มันคุมเลย
นี่ อย่างป่วยๆเงี้ยอย่างป่วยๆเงี้ยให้ติว่าเท่าไหร่พอเลี้ยงลูกได้
ถ้าแขนงออกทั้งต้นอ่ะ
เลี้ยงให้เอาชีวิตรอดนะครับ
40 โลกมันก็เลี้ยงได้
อ๋อถ้าแขนงใหม่เยอะนะ
แต่ถ้าไปเลาะแขนงออก10 โลกมันยังก็เลี้ยงไม่ได้
อ่า
เพราะใบมันไม่พอเนี่ย
มีใบเลี้ยง
เออไม่มีใบเลี้ยง
นี่ใบสวยนะเนี่ยถ้าได้ใบใหม่แบบนี้เยอะก็โอเค
เออเนี่ย นั่นแหละนั่นแหละเนี่ยแคลเซียมโบรอนพอฉีดแล้วมันจะเป็นสภาพเนี้ยใบมันจะเล็กๆเห็นไหม แล้วเดี๋ยวพอมันเริ่มบานนี้เนี่ยก็เติม AG สังกะสีเนี่ยแหละทีเนี้ยละเต็ม
สรุปแล้วคือป่วยก็เอาลูกได้
ใช่เอาลูกได้ แต่เราต้องเลี้ยงแขนงช่วยด้วย
แต่อย่าใส่ปุ๋ยทางดิน
อ่าปุ๋ยทางดินไม่เอา
นี่แปลงกระดุมหมดเลยสิฮะ
อ่า
บอก
แปลงนี้
กระดุมอ๋อกระดุม
ต้องเกาะเสนโนดีๆแล้วนั่นเนี่ย
กระดุมมา
มาดูต้นนี้ทุกวันอะไร
กระดุมมาก่อนเขาด้วย
เออ
ไม่ขยับ
แก่เร็วด้วยก็เร็วเลย
ปีนั้นขายโล 250แล้วลูกอะ
เออมีนั่นเนี่ย
เคยเห็นกระดุมลูก6 โลไหมล่ะ
เออ
มาแล้วนั่นเนี่ยเสนโน
อ้าว ลูกมันทำกระดุมไปลูก 5-6 โลนะ
เนี่ย เต็มเลยเนี่ย
กระดุมมาลูกเนี่ย
เนี่ย
อืม
มาแล้ว
กระดุมลูกพันฝา
มันขึ้นมันจากโคน
โดนจิ้มไปสองที
แต่กระดุมจริงๆมันลักษณะส่งนอกเป็นหลักนะ
แปลงมันเป็นนี่มันมาจากโคนหมดเลย
อ่าใช่
เพราะคนในประเทศไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ไหมกระดุม
แต่ผมว่าดีนะผมว่าดีนะ
ส่วนแม่หญิงก็มาโคนนะ หมอนอะ
แต่มันอ้วนกว่าหน่อยใช่ไหม
กินไปกินมาก็ดีนะ
ที่ไปทำก็พี่กบอ่ะเออ
ปีแล้วผมก็ลองกระดุมมันก็ยังไม่ติดใจเท่าที่ควร
มาโคน มันเหมือนฝนมันมาตกเยอะช่วงหลังอะ
แต่ลูกเขาสวยดีลูกสวยเนื้อดี
แล้วมันได้ดีส่งน้ำฝนตรงนั้นเนี่ย
อ่าลูกกลม
ปีแรกผมว่า
ลมฟัน
ผมปั้นดอกกระดุมแล้วไปปั้นดอกหมอนรอหมอนผม
มันได้ผลไหม
ลนฟันอ่ะให้เรา
รู้
เออ
ใครว่าหมอนผมมีไหมล่ะทาง
นึกถึงโดโลไมต์อ่ะได้
อืมอืมถ้าเอาเกสร
ระยองมีเยอะนะ
โอ้ดินแม่งนั่งถ้าเราไปขุดดูสองกองกันเข็งหมด
ผสมกันมันจะได้ภูสวยใช่ไหมฮะ
เออ
ไอ้ถอนหญ้าแล้วมากบ
เออเพราะว่ามันได้ไอ้คาร์บอนจาก เออแต่ถ้าไม่โดนร้องเรียนเอาได้ถ้าโดนร้องเรียนไม่ได้นะลนฟันเนี่ย
ทุเรียนแบบนี้ไซส์กี่ปีครับ
บางที่เอาร้องเรียนนะ
ไซส์กี่ปีครับทุเรียนทรงนี้ไซส์นี้
5 ปี
ตอนนี้ก็มาเต็มนะพี่กบ มาเต็มเลยข้างบนนะ
โอ
อืม
้
ตอนนี้มาเต็ม
อ๋อโอ้โหตรงนั้นเป็นปุ้น
เนี่ย ใช่
ซื้อเชือกไม่ไหวอ่ะ
เลยนะ
อ่า
แพงเอาลวด
อ่าลวด
โล25 บาท
เออเออได้
แล้วเชือกคล้องข้างบนหน่อย
อ่า เดี๋ยวถ้าเชื่อผมนะ
เดี๋ยวไปเชือกขาวเดียวโลร้อยไม่ไหวอ่ะ
ตัดปลายอ่ะ
พอออกลูกก็เนี่ย
เชือกไม่ต้องใช้เลย
ลมมาตีกา
ใช่
พอตัดปลาย
แล้ว
เรามันก่อเข้าไม่ต้องใช้เชือกแล้วกิ่งก็
โอ้ ผมก็โยงมาทั้งต้น
อืม
ตอนนี้ไม่เอายามเปิดลมโหน่ากลัวเช้า
มันจะใช้มันกิ่งขนาดเนี้ย กิ่งมันอ้วนอ่ะ
นี่ไม่ใช่ใช่นี่ฤดูไม่ใช่ฤดู
ปีนี้ก็ตัด
อ่า
ลมยังมีลมตลอดเลย
เนี่ยช่วงลมนะต้องดู
บ้านผมไม่มีลมแบบนี้นะบ้านผมไม่ได้เต้าลูกสักลูกเดียวก็ไม่ต้องเต้านะ
โอ้ทางนี้ฟ้าหมดเลย
เออ
นู่นน่าไปซื้อน่ะแต่โน้นรวยแล้วไปซื้อนู่น
ที่ไหน
เมืองกาญนะเมืองกาญนะ
ไตโยก การ
โอ้ไม่ไหวอ่ะ ฝนเยอะเกินผมอยู่นิดเดียวอะน่าทำนิดเดียวนะ
แล้วฝน
ปี
เออ
ช่วงเยอะก็เยอะนะแต่ว่าที่เมื่อปีที่แล้วรุ่นที่ผ่านฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยผมตัดทุเรียนแทบไม่ได้เลยถ้าไม่หยุดวันสองวันผมไม่ตัดนะเนื้อมันจะไม่ค่อยดี
เออ ตอนนี้ก็มานะทั้งใน
แต่ถ้าหยุดให้หน่อยนะโอเคเนื้อคืน
เนี่ย
แล้วช่วงร้อนก็ร้อนจัดนะ
ร้อนร้อนมากครับ
ไม่มาทุกต้นแล้วเสร็จนุ ยิ้มแล้ว
เดินทุกวันนะตอนนั้นไม่ออกเวียนดูทุกวันนะดูจนออกอ่ะ
เออ เนี่ย
เกรงใจ
ยิ้มแล้ว เออมันมาแล้วอ่ะ นู่นนะ
เดินมาสิ
นู่นมาเป็นก้านเลย อันนั้นป่วย <laughs> ตอนนั้นไม่ต้องโดนก็ออก
ผมก็ทีนี้วิ่งมาข้างทางกันอยู่ที่ข้างทาง
มันป่วย
ห่างกันครึ่งกิโล อยู่ไกลแล้วแปลงติดน้ำก็อยู่นี่เองเนี่ยห่างกันนี่300
เออ
เมตร
เดี๋ยวเราไล่ไปให้หมดให้มันอยู่โคนๆอ่ะ ได้กี่โลก็เอามัน
พวงมารีตอนนั้นที่เราเดินดูกันหายหมดเลย
ห้องนี้อะไร เนี่ยตอนนี้ก็เยอะนะพี่กบ
เออมันสั้น สั้นอย่างนี้มามันเดี๋ยวไออาการทุเรียนที่ราดสารจะสั้นแบบนี้หมดเลยใช่ไหมโดนสาร
ไม่เดี๋ยวถึงเวลาไม่ยืดได้
หรือ เอาถึงเวลามันยืดอยู่แล้ว
ไม่หายอะนะ เออมาใหม่ไม่หายอ่ะ
แต่คือลักษณะนี้ใหม่ๆจะออกแบบนี้กันทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ฟันนั่นหน่อย
อืม
เออ มันได้เป็นบอนไง
พุ่นมันสั้นไงของผมไม่เคยเห็นของผมออกมามันยาวเลย
อืม
อยู่มั้ง
อ่า
นี่มันดู นิ่มกรุบ
ไอ้พวกนี้มันดอกไม่ขาวไอ้ดอกมันดอกน้ำตาลน้ำตาลดำ
อ่าเนี่ย
กิ่งก็ค่อนข้างใหญ่นะ กิ่งใหญ่ๆนี่แขวนลูกสบาย
ไอ้เนี่ย
ต้อยอ่ะเรื่องแกต้นโตกว่านี้หน่อยประมาณนี้
ตอนเลย อืม เนี่ย
แต่ว่าต้นมันไว้เขาไม่เห็นกระดุมแกขายกระดุมแค่
น้ำมันเยอะตอนปลายไง น้ำมันเยอะตอนปลาย
10 ต้นได้ประมาณ
ว่านี่มันลาก
600,000มั้ง
ลาดปะ
ทุเรียนแก6 ไร่ขายได้ล้าน
ลาดดินใช่ไหม
4 ปีแล้ว แล้วออกปีแรกเลยนะ
<laughs> มีแรกได้ด้วย
ไอ้ยตีก็ไปทำมาแล้วว่ามา
ของมันแตก
แล้วมาปีนี้เขาไปเหมือน
อืม
ไปนั่นน่ะ ไปอยู่กัน เขาจะไปดูที่อาจารย์สั่งยังไง
โอเคเดี๋ยวไปดูตรงนู้นต่อ
มันยัง